สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะ ตอนแรกดิฉันไม่คิดว่าจะเอาคลิปนี้มาลงหรือมาคำต่อคำหรือมาพูดอะไรแต่พอฟังไปตลอดแล้วรู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงแอดเปรี้ยว เป็นห่วงลูกผู้หญิงที่ทอดสะพานไปขนาดนั้นเขายังไม่ก้าวข้ามมาไปดูกันค่ะ
แหมบูลลี่กูเงาะป่า หัวหยิกหัวหยองผมหยิกผมหยองอื้อหือไม่ดูสังขารตัวเอง กูนึกว่ายังกับผีอวดโซ ไอ้ห่า ดูทีไรโอ้โหผมฟู นึกว่าปอบนะครับผมหน้าตายังกับปอบ หน้าตายังกับปอบหิวไก่ดิบ มาพูดให้คนนั้นคนนี้โอ้ยมาบูลลี่กู เงาะป่าอย่างนั้นอย่างนี้ ดูสังขารตัวเองบ้าง หัดดูหนังหน้าตัวเองดูสังขารตัวเองบ้างนะครับดูสภาพตัวเองบ้าง หน้าตายังกับผีหน้าตายังกับปอบ เหมือนกับปอบกำลังหิวไก่ดิบอะ
ฟังตอนแรกก็ตกใจนะคะว่าพูดถึงปอบหัวหยิกหัวฟู ยังนึกในใจว่าโอ้โหไอ้นี่มันไอ้ลูกทรพีนี่หว่ามันกล้าด่าแม่มันขนาดนั้นเลยเหรอนี่กล้าด่าแม่มันกล้าด่าอีปอบสาขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหมันด่าแม่ตัวเองก็ได้ พอฟังว่าอ้าวมันด่ากูนี่หว่า <laughs> คืออย่างนี้ค่ะดิฉันก็ดูสังขารตัวเองนั่นแหละคนสังขารไวขนาดดิฉันก็สังขารได้เท่านี้นะคะถือว่าบุญแล้วนะดิฉันว่าดิฉันแก่กว่าแม่คุณเยอะนะ แต่ดูสภาพแม่คุณซะก่อนนะดูสภาพแม่คุณด้วยอายุน้อยกว่าดิฉันตั้งเยอะมั้ง ดิฉันแก่กว่าแม่คุณเยอะนะคะ รักษาสังขารมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าน่าจะพอไหวอยู่นะในคนอายุขนาดดิฉันเนี่ยนะ ทีนี้คุณบอกว่า ดิฉันไปบูลลี่คุณหัวหยิกหัวฟู เงาะป่าเอออันนี้ดิฉันไม่ได้เป็นคนพูดนะคะถ้ามีคอมเมนต์พูดถึงคุณเรียกคุณเป็นไอ้เงาะเนี่ยว่าไปอย่างหนึ่ง แต่ดิฉันไม่ได้เคย บอกคุณว่าคุณ หัวหยิกหัวฟูเป็นไอ้เงาะเป็นอะไร ดิฉันไม่ได้พูดนะคะเพียงแต่พูดถึงชู้ของอีเปรี้ยว ว่าอีเปรี้ยวเนี่ยมันเปรี้ยวอย่างเงี้ยลูกเงาะคงจะชอบ คุณมาเดือดร้อนทำไมเนี่ย หรือว่าคุณเป็นชู้กับอีเปรี้ยว ดิฉันพูดถึงชู้อีเปรี้ยวนะคะ ดูเหมือนจะไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรคุณเลยนะ คุณมาเดือดร้อนทำไมเนี่ย ฉันพูดตอนเช้าบ่ายคุณต้องรีบออกมา ตอบโต้ทันทีเนี่ยเดือดร้อนอะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำไมต้องร้อนตัวขนาดนั้นน่ะ มีใครเขาระบุหรือว่าเป็นคุณ ชู้อีเปรี้ยว ดิฉันด่าอีเปรี้ยวก็ด่าชู้มันอยู่นะ มาเดือดร้อนทำไม แล้วบอกว่าเออดิฉันควรต้องดูตัวเองบ้างดิฉันก็ดูตัวดิฉันเองอยู่นะ <coughs> สังขารหน้าตาดิฉันก็ เหมือนพ่อเหมือนแม่ดีแต่คุณได้ดูหน้าตัวเองหรือเปล่า คุณเหมือนแม่มากแต่ไม่เหมือนพ่อเลยแปลกนะ ในขณะที่น้องชายคุณ มีเขาพ่อแม่แต่คุณไม่มีเขาพ่อเลย ได้ทั้งผิวได้ทั้งผมได้ทั้งหน้าตามาจากแม่ทั้งนั้น แต่ไม่มีเขาของพ่อเลยแปลกดีค่ะแล้วคุณก็ไม่เหมือนน้องชายคุณด้วยน้องชายคุณเหมือนพ่อคุณยังกับ เรียกว่ายังกระหยดน้ำหยดมาจากแก้วเดียวกันว่างั้นเถอะ สีสันอะไรเหมือนกันหมดแต่คุณไม่เหมือนพ่อเลย คุณเคยดูหน้าตัวเองหรือเปล่าว่าไม่เหมือนพ่อ ดิฉันดูหน้าดิฉันเองดิฉันเหมือนพ่อแม่ดีค่ะ ผสมผสานกันแต่คุณเคยดูไหมว่าตัวเองเหมือนแต่แม่แต่ไม่เหมือนพ่อ
ผมฟูผมหยิกโอ้ย นะครับ ก่อนจะพูดให้คนอื่นน่ะ ดูสังขารตัวเองบ้าง ตักน้ำใส่กะโหลกนะมาชะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะครับก่อนพูดให้คนอื่น หัดดูหัดทำให้ตัวเองมันเรียบร้อยก่อน ค่อยมาพูดให้คนอื่นค่อยมาบูลลี่ค่อยมาว่าให้คนอื่น
แล้วคุณได้ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาคุณไว้ว่าหน้าเหมือนพ่อหรือเปล่า <laughs> ได้ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาไหมคะว่าไอ้ผมฟูผมหยิกน่ะ ใคร คุณกับแม่คุณหรือเปล่า หัวฟูหัวยุ่งก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ คุณยังมีหน้ามายังมีหน้ามาบูลลี่ดิฉันว่าหัวฟูหัวหยิกแล้วดูหัวตัวเองสิไอ้บ้า มึงนี่มึงโง่หรือเปล่าเนี่ย มานั่งด่าคนอื่นก็หัวฟูหัวหยิกดูหัวตัวเองสิ ดิฉันยังไม่เคยด่าหัวคุณหยิกเลยแต่คุณมาด่าดิฉันหัวฟูหัวหยิกแล้วดูหัวตัวเองจะดูได้ที่ไหนล่ะ <laughs> ก่อนจะมาว่าให้คนอื่นต้องทำตัวให้ดีทำตัวให้เรียบร้อยหมายถึงรูปลักษณ์ใช่ไหมคะ ดิฉันว่าก่อนที่จะไปเป็นชู้กับคนอื่นเนี่ย น่าจะดูซะก่อนว่าจะเลี้ยงลูกเขาได้ไหมจะรับผิดชอบเขาได้ไหม อย่างเนี้ย น่าพูดถึงมากกว่าไหมคะ มากกว่าว่าก่อนจะมาว่าคนอื่นควรจะแต่งเนื้อแต่งตัวหวีผ้าหวีผม ก่อนที่จะไปเป็นชู้กับคนอื่น ก่อนที่จะไปนอนกับใคร ควรจะดูก่อนไหมคะว่าผู้หญิงเขามีผัวมีลูกมีผัวอยู่แล้วหรือเปล่า ตรงนั้นสำคัญกว่าไหมคะ สำคัญกว่าไหม
กับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผม มึงจะหาแสงไปถึงวันไหนมึงจะพูดไปถึงวันไหน กับชีวิตคนอื่นกับเรื่องของคนอื่นน่ะ
จะพูดไปจนกว่าจะมีคนยอมรับความจริงจะมีคนยอมรับความผิดค่ะ จะพูดไปจนกว่าจะมีคน ออกมายอมรับว่า ค่ะ อีฉันสวมเขาให้ผัว ครับ ผมเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน จะพูดจนกว่าจะถึงวันนั้นค่ะ
จะเสือกไปถึงเมื่อไหร่ ผมก็แอบเสียใจนะครับผม แอบเสียใจนะครับผมที่ เมื่อวานนะครับก็มี อ่า ที่เราต้องเสียใครไปหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือพี่บ่าวต้นนะครับผม เสียใจมากนะครับ เสียใจที่เสียพี่บ่าวต้นไปด้วยนะครับแล้วก็เสียใจอีกอย่างหนึ่งนะครับคือไม่ใช่มันที่ตาย ผมเสียใจมากๆนะครับที่มันไม่ตายแต่ถ้าเป็นมันเนี่ยผมจะดีใจเลยครับ แต่ถ้าเป็นอีนี่ตายนะครับผมจะดีใจมากๆเลย ทำไมคนที่ตายไม่ใช่มึง แก่กะโหลกกะลาสันดานต่ำๆนิสัยต่ำๆความคิดต่ำๆ
ตอบไปแล้วนะคะว่าจะพูดจนกว่าความจริงจะปรากฏออกมาจะพูดจนกว่าคนทำผิดทำชั่วจะยอมรับความจริง ว่าได้กระทำสิ่งนั้นจริงจะพูดจนกว่าไอ้อีชั่วชาติสองตัว แย่งเมียชาวบ้านเป็น สวมเขาให้ผัวจะยอมรับความจริงว่าได้กระทำผิดจริง เลิกแถแล้วก็ออกมารับความจริงออกมาเปิดเผยกับสังคมสักทีว่าตัวเองทำบาปอะไรไว้ คุณพูดถึงว่าถ้าเป็นดิฉันตาย คุณจะไม่เสียใจ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันอันนี้ดิฉันเข้าใจ เราคงไม่เสียใจที่ ศัตรูตายอันนี้เป็นธรรมดาแต่ดูเหมือนคุณจะไม่ เรียนรู้ไม่เอาผิดเป็นครู ไม่มานั่งหากินกับความตายของบ่าวต้นแต่ไม่รู้จักเอาความตายของบ่าวต้น เอาไว้เตือนใจบ่าวต้นตายในสภาพไหนคุณก็รู้ นั่งอยู่ในรถเปิดแอร์ ด่าคนอื่น คุณ นั่งอยู่ในรถเปิดแอร์ แช่งให้คนอื่นตาย ถามว่าสภาพมันคล้ายกันไหมคะทำไมคุณไม่ตระหนักเลยว่าบ่าวมาพูดกล้าพูดถึงบ่าวต้นทั้งๆที่รู้ว่าบ่าวต้นตายในสภาพเดียวกับที่คุณกำลังนั่งอยู่เนี่ย ระวังนะคะ ระวัง พวกคุณหลายๆคนที่ชอบนั่งอยู่ในรถเปิดแอร์ แล้วก็ด่าคนอื่นเนี่ย ระวังจะมีสภาพเดียวกันกับบ่าวต้น จะเดินตามบ่าวต้นลงนรกไปติดๆกันเนี่ย คุณยังพยายามเอาบ่าวต้นมาออกชื่อเขาแทนที่จะให้เขาไปสงบสุข ยังเอามายกตัวอย่างว่าถ้าบ่าวต้นตายผมเสียใจถ้าอีนี่ตายผมไม่เสียใจมานั่งแช่งชักหักกระดูกคนอื่นเขาโดยการเอ่ยชื่อบ่าวต้นทำไมไปทำบาปให้ดวงวิญญาณล่ะอย่างนี้บ่าวต้นจะได้ขึ้นสวรรค์เหรอ ไม่ต้องอยู่คานรกเหมือนพวกคุณเหรอ แต่พวกคุณน่ะน่าสงสารกับบ่าวต้นตรงที่ว่าถ้าบ่าวต้นต้องตกนรกนะคะตอนที่เขาอยู่กับพ่อแม่เขาเหมือนเขาอยู่บนสวรรค์ ตายไปแล้วตกนรกเพราะ กรรมที่ทำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่พวกคุณ ยามเป็นยามมีชีวิตอยู่ก็อยู่ในนรก นาที่พวกคุณนั่งอยู่นั่นแหละมันคือนรกตายไปก็ยังตกนรก เพราะทำแต่กรรมชั่วเอาไว้ คงจะได้ลงไปแหวกว่ายในกระทะทองแดงคู่กับผู้หญิงที่มันสวมเขาให้ผัว
แกจะตายหาจะลงโลงอยู่แล้ว มันเป็นอะไรกันนักกันหนา มึงจะเสือกไปถึงวันไหนมึงจะอยากรู้ไปถึงวันไหนเรื่องของกู ว่าจะไม่พูดแล้วนะครับ มึงโยงตลอด มึงมีประเด็นมาให้ตลอด
เสือกเรื่องของมึงน่ะเหรอคะไม่นะ ดิฉันอยากรู้เรื่องชายชู้ของแอดเปรี้ยว ไม่ได้อยากรู้เรื่องของคุณแล้วคุณออกมาเดือดร้อนทำไมเนี่ย ดิฉันพูดถึงผู้หญิงที่สวมเขาให้ผัว แล้วก็หนีตามชู้มา ดิฉันพูดถึงชู้ของผู้หญิงคนนั้นทำไมคุณต้องมาเดือดร้อนดิฉันไปโยงตรงไหนคุณต่างหากกำลังโยงเข้าหาตัวเองทำไมถึงคิดว่าดิฉันหมายถึงคุณล่ะเพราะอะไร ทำไม
แล้วก็เห็นอีกหลายๆคอมเมนต์นะครับผมน่าจะเป็นพวกฝั่งนั่นแหละฝั่งมันนั่นแหละ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเข้ามาถามผมกับเรื่องแอปเปี้ยวนะครับเป็นแฟนกันเหรอเป็นอันนั้นกันเหรอ เป็นชู้กันเป็นอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกมึง นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกมึงรู้ไปแล้วมันมีมันทำให้ชีวิตพวกมึงดีขึ้นใช่ไหม ทำไมชอบเสือกจังชอบถามจัง
นี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ดิฉันสนใจคลิปนี้ตรงที่ว่าฉันพยายามฟังตลอดแล้วเห็นว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยประกาศออกมาแล้วโสดลูกหนึ่งนะจ๊ะโสดจีบได้ว่างั้นเถอะ แต่ฝ่ายชายไม่ยอมออกตัวเลยแม้แต่คำเดียว ออกเลี่ยงๆว่าเป็นอะไรกันแล้วเป็นเรื่องของมึงหรืออย่างนู้นอย่างนี้ ก็คือไม่ยอมตอบ แทนที่ตอนนี้ผู้หญิงคุณจะเป็นแฟนกันก็ได้ตอนนี้ เพราะว่าคุณก็ได้ประกาศกันออกมาแล้วใช่ไหมเปรี้ยวเขาประกาศแล้วว่าเขาเลิกกับสามีแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะบอกว่า ถ้าคุณฉลาดตอบและให้เกียรติผู้หญิงนะคุณจะต้องตอบว่า ผมเป็นแฟนกับแอดเปรี้ยวแล้วจะเป็นอะไรล่ะ ในเมื่อเขาเป็นผู้หญิงโสดแล้วก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีนิสัยดีแล้วผมก็เห็นคุณค่าของเขา ถ้าเขาตอบทำนองเนี้ยแอดเปรี้ยวคงจะมีความสุขมากแต่นี่ผู้ชายไม่ยอมเอ่ยสักคำหนึ่งว่าตกลงคบหาเป็นแฟนกันจริงๆมีแต่ในแชทที่นัดกันไปนอน แต่ต่อหน้าประชาชนไม่กล้าบอกว่า เป็นแฟนกันจริงๆกำลังคบดูใจกันอยู่ไม่กล้า เออแปลกไหมคะ แต่ลับหลังแชทในทักกันเธอตื่นหรือยังเธอห้องใครดีล่ะอยากอยู่สองต่อสอง แต่พอต่อหน้าเนี่ย เป็นแฟนกันแล้วจะทำไมมาเสือกอะไรด้วยไม่ยอมพูดว่าเป็นแฟนกันไม่ยอมประกาศตัวว่าคบหาดูใจกันอยู่ ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราคงรู้สึกโอ้โหอะไรวะ มึงนอนกับกูไปตั้งกี่ทีแล้วเนี่ย ดิฉันถึงบอกว่าเนี่ยมาพูดเพราะว่า ฟังโดยตลอดแล้วดูเหมือนผู้ชายก็จะไม่อยากเปิดเผยตัวในขณะที่แอดเปรี้ยวอยากให้ผู้ชาย ออกก้าวแรกตัวเองทอดสะพานไปแล้วนะคะให้ผู้ชายเดินข้ามมาเท่านั้นเองก็ไม่ยอมเดินยังลีรอรออยู่แทนที่จะข้ามสะพาน ใช้วิธีแอบว่ายน้ำข้ามคลองมาแอบกินแอบอะไรเงี้ยแซ่บกว่า แต่ให้เปิดเผยไม่เอา
อยู่ใกล้กันอย่างนั้นอย่างนี้ ก็พวกกูทำงานอยู่ด้วยกัน ทำงานในร้านกาแฟด้วยกัน จะไม่ให้ใกล้ไม่ให้คุยไม่ให้อะไรกันเลยเหรอ โอ้ยดูอยู่ใกล้ชิดกันอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวแต่ก่อน โอ้ก็ยังว่าเนาะมันก็คิดไปแล้วแหละแต่ก่อนเขาไปกับป้าบ่อย เขาก็คงว่าเป็นชู้กับป้าแหละ แม่งสมอง ไม่คิด
อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะเปรี้ยวเปรี้ยวมาฟังไว้นะ เขา present เธอในฐานะเพื่อนร่วมงานเท่านั้นนะ ว่าก็ทำงานด้วยกันมันก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกันเป็นธรรมดานั่นก็คือว่าเขาบอกกับคนอื่นว่า เธอกับเขาเป็นแค่ผู้ร่วมงานกันนะไอ้ที่เห็นใกล้ชิดกันอะเป็นเพราะว่าทำงานด้วยกันเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่มีอะไร ถ้าดิฉันเป็นเปรี้ยวดิฉันคงจะรู้สึกไอ้ห่า เวลาลับหลังมาแอบกินกู แชทมาชวนกูไปนอนด้วย ต่อหน้าคนอื่นบอกว่ากูเป็นแค่ผู้ร่วมงาน กูไม่ใช่ผู้ร่วมงานธรรมดาธรรมดานะเว้ยเวลายืนชงกาแฟด้วยกันมึงยังล้วงตูดกูเลย <laughs> ร่วม ใครจะไปรู้จริงไหมคะชงกาแฟกันอยู่สองคนตรงนั้นอาจจะมือล้วงตูดล้วงกันพัลวันล้วงกันสนุกสนานก็ได้ <laughs> ลูกผู้หญิงดิฉันเตือนแล้วใช่ไหมว่า ถ้าคุณออกมาประกาศขนาดนี้ว่าคุณโสดนะจีบได้อย่างเงี้ย แล้วถ้าเขาไม่จีบเขาไม่ออกตัวมาว่ากำลังคบหาดูใจคุณอยู่คุณต้องคิดให้หนักนะ นี่เขาบอกออกมาแล้วนะว่าเขากับคุณเป็นแค่ผู้ร่วมงานกัน ที่ได้ใกล้ชิดกันเป็นเพราะเรื่องงานเท่านั้น คืนนี้ถ้าเขาชวนไปนอนด้วยอย่าไปนะเปรี้ยวอย่าไปนะ เธอต้องหนีบยาคุมไว้ให้แน่นๆนะ เพราะลำพังลูกคนเดียวเธอยังเลี้ยงไว้ไม่ได้ถ้าไม่หนีบยาคุมไว้ให้แน่นๆปล่อยให้ยาคุมมันตกแล้วเธอ อ้าขาขึ้นมาแล้วก็มีลูกอีกคนหนึ่งจะลำบากนะ เพราะฉะนั้นต้องใจแข็ง เขาบอกว่าเราเป็นผู้ร่วมงานเราก็อย่าไปร่วมเตียงร่วมแต่งานอย่างเดียวอย่าไปร่วมเตียงด้วย เข้าใจไหม ต่อหน้า คนอื่นเราเป็นได้แค่ผู้ร่วมงานรับหลังคนอื่นคุณจะไปยอมร่วมเตียงกับเขา ก็แล้วแต่คุณนะจะไปยอมใจง่ายร่วมเตียงกับผู้ชายที่ ไม่ยอมเปิดเผยความสัมพันธ์ที่มีกับคุณ อ้างแต่เป็นผู้ร่วมงานเนี่ย คุณต้องคิดให้ดีว่าอนาคตคุณคืออะไรเปรี้ยว มีอนาคตกับผู้ชายคนนี้ไหมเขามีความกล้าหาญพอที่จะรับผิดชอบ ในสิ่งที่เขากระทำกับคุณหรือเปล่าคิดดูให้ดีๆ คุณอุตส่าห์ทิ้งผัวมา แต่เขาล่ะทิ้งอะไรเพื่อคุณบ้าง ไม่กล้าแม้กระทั่งจะยอมรับว่ามีความสัมพันธ์คบหาดูใจรักใคร่ชอบพอกับคุณอยู่ ผู้ชายคนนี้ไม่มีความกล้า ส่วนในเรื่องที่บอกว่าคนจะคิดมองว่ามีอะไรกับอีเถิกเนี่ย ดิฉันว่าคุณ ดูเหมือนคุณจะร้อนตัวไปเองหรือเปล่าหรือเคยไปแอบไปมีอะไรกัน ไปในสองต่อสองไปแอบไปล้วงควักกันบ้างหรือเปล่าหรือยังไงถึงได้ร้อนตัวเพราะดิฉันว่าคงไม่มีใครคิดหรอกมั้งคะเพราะคุณก็รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะอีเถิกมันคงไม่ลดตัวมา กินของต่ำอะไรแบบนี้หรอก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีใครคิดมีแต่คุณคิดคุณคิดเพราะอะไรรีบคิดรีบออกตัวรีบร้อนตัวเพราะอะไร เคยแอบไปทำกันจริงเหรอ หรือยังไง เพราะไม่รู้สิเขาด่าชูอีเปรี้ยวคุณมาออกรับประเดือดร้อนแทน นี่ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องคุณกับ อีเถิกเลยนะ ทำไมคุณมาร้อนตัว หรือว่าเคยแอบแซบกันด้วยเหมือนกัน ร้อนตัวขนาดเนี้ยแอบแซบกันมาหรือเปล่า
และอีกอย่างนะครับ อีกอย่างจะเป็นแฟนกันหรือไม่เป็นแฟนกันมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกมึงนะครับผมไม่ต้องเข้ามาเสือก นะครับ ก็บอกไว้ก่อน กูไม่เคยกลัวมึง
เห็นไหมเปรี้ยวจนแล้วจนรอดเขาไม่ยอมรับเขาไม่ ออกท่าทีไม่บอกให้ใครรู้เลยว่า เขากับเธอ มีความสัมพันธ์กันฉันอะไรนอกจากผู้ร่วมงาน คิดดูให้ดีๆนะเปรี้ยว จะไปร่วมเตียงเขาต่อไหมคิดดูให้ดีๆไม่ต้องบอกหรอกค่ะ ว่า มึงไม่กลัวกู มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ที่กูพูดที่ที่กูเสือกเนี่ยไม่ใช่จะให้มึงกลัวค่ะไอ้นุ ไม่ได้คิดจะให้มึงกลัวมึงไม่ต้องกลัวกูก็ได้ไม่ต้องกลัวใครแต่มึงควรจะ กลัวบาป ละอายใจ เกรงกลัวบาปกรรมบ้าง สิ่งที่มึงควรกลัวคือบาปกรรมค่ะ ไม่ต้องกลัวกู กลัวบาปกรรมในสิ่งที่พวกมึงทำกัน มึงกับอีเปรี้ยวควรจะกลัวบาปกรรมไม่ต้องมากลัวกูกูเนี่ยอย่างดีก็ได้แค่พูดเสือกให้มึงโกรธให้มึงอับอาย และยอมรับความจริงแต่บาปกรรมน่ะ มึงควรจะต้องกลัวไว้เยอะๆ